ดอกบัวดอกแรกของลุงกำลังเริ่มออกดอกแล้ว ตัวนี้เป็น Nemphaea ampla นะครับ ก็เป็นบัวจากเม็กซิโก สวยมากนะครับ ตัวนี้เป็น water lily นะครับ เป็น water lily เป็นลิลลี่น้ำซึ่งเป็นตระกูล ไม่ใช่โลตัสนะครับ เป็น Nymphaea นะครับ ก็คือเป็นบัว ชนิดหนึ่งที่ <coughs> เป็นดอกเหนือน้ำ นะครับ เป็นดอกเหนือน้ำไม่ใช่ ดอกอะไรนะ ดอกลอยน้ำนะครับ นะ ก็สวยมากกำลังออกดอกคือ ต้นนี้คือต้นแรกแล้วก็ต้นนี้คือต้นแรกที่ลุงได้มา แล้วก็ ระบุชัดเจนว่าเป็นบัวสายพันธุ์นี้นะครับ เป็นบัวสายพันธุ์นี้แล้วก็ <coughs> ก็มาอยู่กับลุงตอน ประมาณ20 กว่าวันที่แล้วนะ พออยู่ในบ่อเสร็จปุ๊บก็เริ่มออกดอกให้เห็นนะดอกแรก อันนี้คือดอกแรกของสวนเลยนะครับ ดีใจมากๆ อาจจะเล็กนิดนึง แต่ว่าเดี๋ยวเลี้ยงสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราจะเอาลงบ่อกัน เพราะว่าที่ต้องเลี้ยงอยู่ตรงสระอย่างนี้ เพราะว่า ต้องการที่จะพิสูจน์ให้รู้ก่อนว่าจริงๆแล้วเขาสีอะไรนะครับเขาใช่สายพันธุ์ของเขาหรือเปล่านะครับ ลักษณะก็คือดูไม่ยากนะครับ ใบเขาจะเป็นจุดๆๆๆนะครับ แล้วใบก็จะเป็นสีแดงเป็นจุดๆนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือหลังใบนะครับ หลังใบก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือใบยังอ่อนอยู่นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือ Nemphaea ampla นะครับ ampla white white ก็คือสีขาวนะครับ ก็คือหลังใบสีแดงแล้วก็มีจุดๆนะ ก็เลี้ยงไว้ก่อน เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวลุงก็จะเอาลงไปปล่อยที่สระแล้วก็ให้อยู่กับ Nymphaea caerulea เพราะว่าเราแยกออกแล้วว่าอ๋อ Nymphaea caerulea คือกอนี้ แล้วก็ Nymphaea ampla คือกอนี้ การผสมกันข้ามสายพันธุ์ไม่ใช่ปัญหา เพราะว่า เราไม่ได้เอาไปเพื่อขยายพันธุ์ แต่เราต้องการที่จะนำลงไปเพื่อปลูกแล้วก็เก็บดอกสดเลย เราไม่สนใจว่าจะเกิดการผสมพันธุ์ข้ามสายพันธุ์หรืออะไรพวกนี้หรือเปล่า ฮะเราก็ต้องการแค่ประมาณว่าเดี๋ยวปลูกลงไปแล้วก็เก็บดอก แต่จะมีตัวอื่นที่เราสงวนสายพันธุ์ ก็คือคัดสายพันธุ์เพื่อที่จะเอาเป็นต้นแม่แบบไว้ เพื่อที่จะไม่ให้มันกระจายก็คืออาจจะไม่ใช่แหล่งเดียวกันนะแยกไว้อีกแหล่ง เพราะว่าถ้าไม่งั้นมันจะผสมกันปนเปกันไป แล้วก็คัดแยกสายพันธุ์ไม่ออก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ตั้งชื่อไม่ทันนะประมาณนั้น คือ อันนี้ก็คือเลี้ยงไว้ใน <coughs> ถังนะครับถังแบบนี้แล้วก็ออกดอกอย่างที่เห็นเลย อีกไม่กี่วันนะครับ เดี๋ยวรอดูบัวดอกนี้ก่อนว่าหลังจากนั้นลุงจะทำยังไงต่อไป แล้วก็ จะเอาไปปล่อยลงน้ำ ตอนนี้ก็คือ Nymphaea caerulea ที่อยู่ในสระเนี่ย กำลังออกดอกหลายดอกเลยแล้วดอกใหญ่มากนะครับเท่าฝ่ามือเลยนะประมาณนั้นเลย แล้วก็แบบมันโอเคมากอ่ะมัน